โอ้ย ไปอีกแล้วเที่ยวอีกแล้วเที่ยวแล้วเว้ยเที่ยวอีกแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมเที่ยวอีกแล้วเรา โอ้โหเรา ไปเที่ยวแล้วเพิ่งกลับมาจากตาดหมอกนะเป็นอาทิตย์ถัดไปเราก็ไปเขาค้ออีกแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะไปฝั่งหนองแม่นากันแล้วก็ อืม คนเดียวเหงาๆเลยทริปนี้ เดี๋ยวกะว่าคนเดียวเหงาๆเลยคุณผู้ชมดูดิ ของเรา แม่ง โคตรเยอะ ขนาดเท่าเดิม ขนาดเท่าเดิมแต่ว่าลดปริมาณคุณผู้ชม โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะ นี่ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้ววะเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมดูก่อน เอา ฮัลโหล เอา เอาโทรศัพท์เป็นไรไม่ติดเลยคราวนี้ เดี๋ยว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  เอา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  อะไรครับเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราก็จะไปกันละนี่ก็น่าจะเจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะเฮ้ยแต่อากาศยังหนาวๆอยู่เลย ดูดิ แดดเปรี้ยงๆแต่อากาศหนาวนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ลืมไปเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้โทรศัพท์โอ้โหลืมไปว่าปรับแสง แบบมืดสุดไง โอ้โหลืมเลย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วจะแปดโมงแล้วคุณผู้ชม เราก็จะไปที่ เขาค้อนะขึ้นไปฝั่งหนองแม่นานะเรา ไปแค่ฝั่งนี้เฉยๆไปฝั่งหนองแม่นาแล้วก็จะไปที่ไหนบ้างอะ เดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวก่อนกินข้าวไอ้ตรงจุดพักรถ ไอ้กรมทางหลวงอะไรอะที่เราไปรอบเขาค้อรอบที่แล้วที่เราขี่รถขึ้นไปอะโอ้โหขี่รถขึ้นไปคนเดียวเลยคันเดียวเลยแล้วก็หลุดเขาเดินไปนะเออนี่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 เดี๋ยวมี ข้าวกับไส้กรอกเนี่ยอยู่ในถุงนี้ข้าวเหนียวกับไส้กรอกโอ้โห กินแบบเอาวิวสุดๆอะ แล้วนั่นเสร็จแล้วก็ เขาพระตำหนักนะน่าจะเขาพระตำหนักแหละเดินขึ้นเขาย่าหน่อยเหนื่อยๆ โอ้โหชอบเหนื่อยๆก็ไม่บอก ไป ขึ้นเขาย่าแล้วก็น่าจะไปอุทยานเขาค้อเขาค้อเสร็จก็ไป ตะเคียนโง่ ตะเคียนโง่นี่ต้องดูก่อนว่าจะไปขาไปหรือขากลับ แล้วก็ไปนอนทุ่งแสลงหลวงนะ ตะเคียนโง่นี่น่าจะขากลับละมั้ง น่าจะขากลับแหละตะเคียนโง่เพราะว่ามันเราไปผ่านผ่านอยู่แล้วไงผ่านทั้งคู่อยู่แล้วไง ไปตอนนี้ก็จะออกไฟแดงละ นี่นี่ใส่ถุงมือแล้วโอ้โห ทีแรกออกมาแล้วว่าไม่ใส่ถุงมือแล้วหืม แดดขนาดนี้แต่ทำไมมันเย็นขนาดนี้นะเพชรบูรณ์บ้านเราโอ้โห ไปครับคุณผู้ชมเติมน้ำมันก่อนคุณผู้ชม โอ้โหน้ำมัน ไม่ได้เติมมาด้วยไม่ได้เติมแต่เมื่อวานด้วย แล้ววันนี้น้ำมันขึ้นด้วยนะโอ้โห ไปไปเติมน้ำมันก่อน เฮ้ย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 พีทีนะพีที เฮ้ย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 มันอยู่อ่ะมันอยู่ โอ้ย จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะ นี่ซื้อของมาแล้วเรา เหมือนปังนม เหมือนเดิม มันเป็นเมนูประจำเราไปแล้วไงโอ้โห โหหินนะ ไปคุณผู้ชม โอ้เลยโอ้โหอากาศเย็นๆนะ หมอกไม่มีแต่อากาศเย็นอยู่แล้วคุณผู้ชม ไปไป ตรงไปเรื่อยๆหิวข้าวแล้วเว้ยไปจุดไอจุดพักรถนั่นก่อนนะโอ้โห น่าจะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะเกือบเกือบชั่วโมงประมาณนี้แหละ โอ้ยข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย อะไรวะเนี่ย ไปไปไปต่อเลยคุณผู้ชม อ๋อเด้ไปเด้ไปเด้โอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละเนินตรงนี้เลยนะเนี่ย ที่ เมื่อก่อนผมขี่เวฟอะไรไงโอ้โหเวฟผมไม่ไหว ดับคาเนินเลยนะเนินนี่แหละเนินนี้ นี่แหละเนินนี้ที่ตรงนี้เลย โอ้โห ไปไปอ้อมข้อไป โอ้ มันเนินโค้งแล้วก็ชันยังไงคุณผู้ชมตรงนี้ เนี่ยถ้ามาทางนี้นี่ก็เนินนี้ก็หนักนะถัดไปก็หนักอยู่ ถัดไปก็หนักอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ไอ้ต่อจากเนินมหัศจรรย์เราอะ ไปไปไปเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย จอดพักหน่อยจอดพักหน่อย นี่นะเนินมหัศจรรย์เราคุณผู้ชม เอ้ย โอ้โหขยะ แล้วของเราหนักหน้าอย่างนี้ไม่รู้จะ ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไว้ขากลับนะขากลับเขาเล่นแล้วกันให้ของมันเบากว่านี้นิดนึง ตอนนี้ของยังหนักอยู่เลย เดี๋ยวจอดพักสักหน่อยกันคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปอีก ไปอีกแล้วก็ซัดยาวๆเลยซัดยาวๆแล้วก็ไปไอ้จุดพักรถอ่ะ จะได้กินข้าวกันหิวข้าวเลยเนี่ย โอ้โหแปดโมงกว่าแล้วแปดโมงครึ่งหืม โอ้ย ถามก่อน อันนี้เคยมากันไหมครับเนี่ย
ครับ
เคยมากันไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ๋อแม่จะได้บอกทางไงถ้าไปไปรษณีย์
ก็ผมขี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ จะเจอสี่แยกไฟแดงครับไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาขวาแล้วก็ยาวเลยครับ
อันอันนี้มันไม่ใช่เส้นหลักเหรอพี่
มันขึ้นได้สองเส้นครับถ้าไปรษณีย์แต่ถ้าไปอีกทางนึงมันจะขี่ง่ายกว่าอันนี้มันจะชันหน่อย เนี่ยตรงนี้ก็ชันนะ
ตรงนี้ตรงนี้อาจารย์อีก
ครับ
พากูมา
โอ้โหกลิ่นนะ ไปคุณผู้ชม นี่ถามเขาละ เขาบอกจะไปไปรษณีย์ไง อีกครั้งนึงเหมือนจะขึ้นไม่ไหวนะโอ้โห ไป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  ยังไงแล้วก็เรา อย่างเงี้ยเนาะเราคนพื้นที่เรารู้เส้นทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาไม่เคยมาแล้วก็บอกเขาหน่อย เออ ไม่เคยมาแล้วก็บอกเขาแล้วก็ถ้ารู้ทางก็บอกเขาถ้าไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ปล่อยให้เขาหลงป้ายอะไรอย่างงี้นะ มันก็ช่วยๆกันหน่อยนะคนไทยเขาก็มาเที่ยวด้วยกัน ไปไปเราไปต่อแป้งล่ำเอ้าจำปองนี่ว่าแป้งล่ำโอ้โห ไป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 หิวข้าวเว้ย ไอ้โมงครึ่งแล้ว โหรถพอมีนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนาะ ตอนนั้นเรามาแต่ช้างไงหมอก ไม่มีหมอกเลยโอ้โหหมู่บ้านเลยนะ นู่นเดี๋ยวดูนู่นเดี๋ยว โอ้ยแต่บ้านคนเลยนะเนี่ย อ๋อโอ้ยลงแรงไม่ได้คุณผู้ชมเอ้ยหนาวโอ้ย โอ้ย อะไรไม่จะหนาวได้ขนาดนี้เนาะซอล่าโอ้ โหหนาวเหลือเกิน นี่นี่นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชม เข้าไหนวะทางนี้ทางนี้ โอ้โห อ่า ห้ามรถขึ้นแล้วนะอย่าลันเอารถขึ้นกันนะ โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยเหนื่อย โอ้ยถึงแล้ว อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย เฮ้ย นี่แหละที่กินข้าวเหนียวเรา เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน ไม่รู้เมื่อกี้เข้ามากันหรือยังนะเนี่ย แพ้แพ้ความข่าวจริงๆเลย เดี๋ยวเราหา ที่กินข้าวแล้วก่อนเดี๋ยว มันจะไปนั่งกินตรงไหนได้วะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวกินข้าวเข้าห้องน้ำเลยเสร็จสับเราก็จะได้ขึ้น หนักไง เฮ้ยตรงนู้นได้ นู่นนู่นมันจะมีขอนไม้อยู่ เฮ้ยน่าจะได้เว้ย ไปไปไป หากินข้าวก่อนหิวข้าวแล้วเกินแปดโมงแล้วเนี่ย โอ้โอ้ร่วงร่วง ชิวจ่อยกับคุณผู้ชม มาหมาบ้าที่สอง ข้าวเสร็จแล้วก็ ไปเขาพระตำหนัก ไปแล้วก็เดินอีกเหนื่อยกินข้าวเหนียวแล้วว่า จะได้มีแรง เอาแล้วคุณผู้ชม สามโมงครึ่งแล้ว เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะจะไปเขาพระตำหนักต่อ เดี๋ยวเข้าห้องนงห้องน้ำได้ก่อน ไปไป ไม่ได้มานานเลยนะทางแถวนี้โอ้โห สักสามสี่ปีได้แล้วอ่ะ ผมไม่ได้มานานเลย ไปไปเดี๋ยวขึ้นพระตำหนักนะ นี่แหละอีก สักยานนึงแหละ นี่คุณผู้ชมมันจะมีป้ายทางนี่เลยนะทางข้างหลังนี่ ป้ายว่าไปเขาพระตำหนัก ก็ขึ้นเนินชันๆนี่แหละโอ้โหแล้วของเราอะไรไม่เยอะขนาดนั้น ไปไปแบงค์ทำพวกพ่อชุดสุดท้ายแล้วเว้ย ชุดสุดท้ายของปี ชุดสุดท้ายของปีนี้มันต้องเอาแบบสุดๆใหม่ ไปนู่นเลยอีกสามโล โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นวะนะ ไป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  ไป หาเรื่องเดินให้เหนื่อยคุณผู้ชม ไปไปเพื่อคุณผู้ชมทั้งนั้นแหละ โอ้โหขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม ว่าผมอยู่นี่มาผมก็ไม่เคย ขึ้นมาสักทีเหมือนกันนะ เอ๊ะ ไม่เคยมาสักทีเลยเนี่ย รถเยอะอยู่นะ เดี๋ยวจอดให้ พี เอ็ม Max พี เอ็ม Max นี่จอดข้างพี่หน่อย
คุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวเราขึ้นเขาย่ากันนะ ดูดิทางแม่ง โห แค่ยังไม่ขึ้นนี่หอบเลยนะ ดูดิ ไปไป โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ล่อกูแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคุณผู้ชม ก็ โห ไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยเดินแค่นี้หอบแล้ว ไปไป โห แค่นี้หอบแล้ว มันจะไหวไหมเนี่ยภูกระดึงอ่ะ โอ้ โห หอบยังหมาเลยคุณผู้ชม โห ดีมันลูกมีลูกอมติดกระเป๋า ไม่ได้เอาน้ำมา โอ้โหไม่ได้ออกกำลังกาย โคตรเหนื่อย เหนื่อยชิบหาย ดูทางนี้ โห รอดไหมวันนี้ โอ้ ดูดูคุณผู้ชม ห้าร้อยเมตร โห เหนื่อยชิบหาย โห แม่ง ดูทางดิ นู่นนะ โคตรเหนื่อย แค่สองร้อยเมตรเอง คุณผู้ชม ทางแม่ง โคตรชันอย่างเงี้ย น้ำก็ไม่ได้ซื้อมา ก็ขึ้นมาก็ไม่ได้กิน โอ้ แม่ง ขาลงจะกิ้งลงไหม คุณผู้ชม นี่ลงไปอีก กี่ร้อยวะ อีกสองร้อยเมตรอีกสามร้อยเมตรคุณผู้ชม จะถึงข้างบนนะ โอ้โหแต่ตอนนี้ โคตรเหนื่อย แล้วแบบขึ้นมาจะห้าร้อยเมตรแล้ว มันลงไม่ได้เลยไง ถามว่าไอ้ไหวนะมันก็ไหวนะแต่ว่าเรา มันไม่ได้ออกกำลังกายมาไงคราวนี้ โอ้ไม่ได้วอร์มก่อนเลย โห เหนื่อยนะ แล้วแบบทางดูดูวิวดิ นี่เราอยู่ศาลาที่พักนะ ไม่รู้มีใครขึ้นมาเปล่า จะดูวิวเอ้ยสวยสวยข้างบนอะ นู่นนะอีกสาม สามร้อย เดินมาถึงนี้ก็ ไป ไปไม่เลยไหว เดี๋ยวเรา เติมลูกอมก่อน เดี๋ยวทำไมนะสปอนเซอร์เข้าได้โอ้โห ไป ไปกันต่อคุณผู้ชม โอ้ยังหิวน้ำเลย โคตรเหนื่อยคุณผู้ชม แล้วแบบมันเป็นทางขึ้นแบบ โคตรชันเลย แล้วแบบ เราแม่งไม่ได้ออกกำลังกายมาเลย มันหายใจไม่ทัน นอนก่อน แม่งเหมือนขามันจะไม่ไหวเลย แต่มันยังไหวนะ แล้วแม่งเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเลยอะ มันทำให้เรารู้แบบ โหแม่ง เออมึงควรยอมรับน้ำหนักมึงได้แล้วอะ ยอมรับว่ามึงอ้วนแล้วอย่างเงี้ย แม่งยอมรับตัวเองแล้วก็ ไปพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเว้ย อีกประมาณไม่กี่ร้อยเมตรหรอกแล้วแม่งก็ถึงข้างบนละ ไป เราจะสู้ สู้เพื่อคุณผู้ชมทุกคนเลย ทำแม่งทำแม่งโคตรเหนื่อยยังเหนื่อยเลย แม่ง อีกอึดใจเดียวเว้ยสู้ๆเว้ย ไป อีกร้อยเมตรนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนละ ทางมันก็ไม่ชันละ นี่มันทางเรียบๆเข้าป่าเลย โอ้ย ไม่มีอะไรจะพูดเลย ให้เหมือนทางนี้จะชันก็ว่า เหมือนว่าอย่างนั้นมันก็ใกล้ถึงแล้วอะ ไปไปเรื่อยๆโอ้ เหนื่อย อีกห้าสิบเมตรคุณผู้ชม เมื่อกี้ที่ เมื่อกี้ที่เขา มาพร้อมเรานะเขา เขามาก่อนเราผมให้เขามาก่อนเลย เขาบอกอีกนิดเดียว นิดเดียวก็ถึง แต่เขาบอกข้างบนไม่มีคนแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวเราไป ลั่นกันข้างบนเลย ดูดิ เห็นไหมนะเห็นฟ้าไหม เฮ้ย จะถึงแล้วไปไปนิดเดียว โอ้ เฮ้ยเห็นฟ้าแล้วเห็นฟ้าแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย โห เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ มาถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาละครับคุณผู้ชม โหขึ้นมาถึงแล้ว ไม่มีคนเลยนะข้างบนนี้ โหแบบ โอ้จริงๆผมก็ว่ามันไม่มีคนหรอกถ้าเกิด โอ้ ถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจมาจริงๆอะนะ โหมันทางขึ้นโคตรโหดอีเหี้ย โคตรชันคุณผู้ชม โหแล้วผมโคตรเหนื่อย ดูดิ ไม่มีคนจริงๆเนี่ย นี่ศาลานั่งพักนะ ไม่มีคนเลย นู่นเป็นวิวนู่นน่ะวิวหมดเลยทางที่เรามานะ ทางนู้นโอ้โห ไม่มีคนจริงๆโอ้ แต่เป็นคนเหนื่อย นั่งพักหน่อย โอ้ เอาล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้นี่ดูวิวดิ แม่งสุดชิบหายเลยคุณผู้ชม โหกว่าจะขึ้นมาได้หอบแทบตายนู่นนู่นนู่นเอานู้นพระตำหนักนะที่เราขึ้นมาจากทางนู้นกัน โอ้โหเย็ดแม่ อันนู้นกังหันลม นู่นผาซ่อนแก้วอยู่นู่นคุณผู้ชม โห เหนื่อย เหนื่อยชิบหายเลยคุณผู้ชมเอ้ย โหตาย ไม่มีใครเลยนะเราเลยมาลั่นกันข้างบนนี้คุณผู้ชม ดูดิ โห ไม่มีใครขึ้นมาถางหญ้าเลยศาลาว่างเปล่า เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ลงกันแล้วอะ โหแบบ โอ้ย ขาลงนี่ แบบลงชันๆเลยนะเข่าสั่นดึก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 เลย โอ้ เหนื่อยจริงคุณผู้ชม แล้วแม่ง ห้าวจะไปภูกระดึงนะ โอ้แล้ว ภูกระดึงมันจะไหวไหมเนี่ย นี่นะ ฐานปฏิบัติการ เขาย่าคุณผู้ชม สูงจากน้ำทะเลนะ พันสามร้อยห้ากิโล โห พันสามร้อยห้ากิโลกับ ระยะทาง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเมตรนะ มาแล้วเว้ยมาแล้ว ไปกับป่ามาแล้วเว้ย โอ้ แต่มันเหนื่อยชิบหายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ เอ้ยมันเป็น นี่นะเป็นเหมือนฐานรบเก่าเขานะ เนี่ยที่ซุ่มอะไรเนี่ยจะเป็น แบบแนวกำแพง กระสอบไงกำแพงกั้นอย่างเงี้ยนี่นี่ฐานโซ่รบเก่าเขา แบบอือหือ แม้ แล้วทริปนี้เราคนเดียวเหงาๆด้วย นะเอาเถอะก็ ไม่ว่าอะไรเขาไม่อะไรเราไม่อะไรกันนะ ก็เอาแล้วขออนุญาตเขา เนาะดูดิ ธงหายนะธงหาย น่าจะมีธงประเทศไทยแหละแต่ว่ามันนานแล้วไม่มีคนขึ้นมาเปลี่ยนไงมันเลยหาย มาเดี๋ยวเราก็จะ อีกสักพักเราก็จะเดินลงกันละ แล้วก็ไปที่อุทยานเขาค้อต่อ แต่เดินลงไปยังหาน้ำกินก่อน แบบโหยโคตรหิวน้ำเลย คิดว่าจะใกล้ๆไงเลยไม่ซื้อน้ำมาไม่หอบน้ำมา แบบ โอ้ เหนื่อย ไป เดี๋ยว จะลงกันละ ไป เดี๋ยว ลงกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ยังไงก็นะ ขออนุญาตนะถ้าเกิด ผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่า อะไรที่ล่วงเกินไปก็ขอโทษขออภัยกัน นะครับ นะ ขออภัยกันนะครับถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไป นะคุณผู้ชมเราก็ เนาะมาก็ เขามีเจ้าที่เจ้าทางอะไรเขาเนาะเราก็ ขออภัยขออะไร ขอให้เราเดินทางปลอดภัย อย่างเงี้ย ก็เพราะว่าทริปนี้มันยังอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไง ไป ลงเลย ไปไปไป ลงกันเลย พอขาลงนี่ก็จะเก่ง ขาขึ้นมาเก่งเข่าขึ้น ขาลงก็เก่งเข่าลงอีก ไป ไปกันเรื่อยๆคุณผู้ชมเอ้ย ลาลาลา ขาลงสบายสบายแต่กลัวลื่นลาลาลา เฮ้ย นี่คุณผู้ชมนี่ ทีเจทีเจ อยากใส่ Converse แล้วก็มาเตะหน้ามึง นี่นี่ปลายปลายเนี่ย นี่ อยากใส่ Converse แล้วก็ไปเตะหน้ามึงเตะหนึ่งทีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งเฮ้ย ไปไปไปเด้ไปเด้ โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบร่วง โหถ้าเกิดสะดุดลงไปนี่ คุณผู้ชมเอ้ย ฉันไม่อยากจะคิด จริงๆเลยเชียว ฉันไม่อยากจะคิดภาพ ลูกขนุนตกจากต้นนะ โอ้ยถึงทางลงแล้วคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ย โห ลงมาแล้ว ดูดิ เฮ้ย โหคนขาโคตรอ่อนเลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร โห ไปมาแล้วเว้ยแม่งเหนื่อยชิบหาย ไปแล้วเดี๋ยวเราไป ที่อื่นต่อ โหเหนื่อยจริงคุณผู้ชมเอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งจุดนะคุณผู้ชม โหแม่งโคตรเหนื่อยเลย กินน้ำหน่อย นี่นะนี่ปิดหน่อยเผื่อลูกค้าเข้า เข้าได้นะลูกค้าโอ้โห เที่ยวทุกวันนี้จะไม่มีทุนเที่ยวละ เดี๋ยวนะ นู่นนู่นนู่น จุดนู้นจุดนู้น เหมือนมันเป็นวิวอะไรสักอย่างนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินไปดูกันคุณผู้ชม นิดเดียวไม่น่าไกล แต่ตอนนี้กินน้ำก่อน โอ้เหนื่อย เอาละคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้มันมีจุดชมวิวอะไรเนี่ย เนี่ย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  เดี๋ยวเราเดินไปก่อน เฟี้ยวๆอย่างนี้เลย ไปเลยเฟี้ยวๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ไปไป เอ้ยไอ้หนู แม่ตะถ่ายกล้อง เป็นหมาที่ดี อยู่ที่มันนอนอยู่เนี่ย จะโดนหัว ไปคุณผู้ชมเดี๋ยว เราก็ ไปที่ อุทยานเขาค้อต่อ ที่เหนือ เดินมานี่ก็ ไม่รู้คณะเที่ยวจากไหนเนาะ ไปไป ลงไปหาข้าวเที่ยงกินกัน
อ๋อก็หนึ่งเต็มถังเลย เพลงมาเลย ใช่ เลย โดนใจฉันเลย <laughs> โดนใจใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม แหม